วันนี้มาส่งท้ายมั่มดิวแล้ว
ครับ
ครับ
เออเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกมันใจหายครับ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในทุกๆคนในกองถ่ายทีมงานอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราก็เป็นเรื่องแรกของทางของ ALLTHIS ด้วยนะครับแล้วเรารู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสมาเล่นเป็นตัวละครไอ้มั่มกับดิวอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้มันเป็นตอนสุดท้ายแล้วก็รู้สึกทั้งดีใจแล้วก็ใจหายครับ ก็ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตาม support ไปเรื่อยๆครับ ถึงแม้ว่าซีรีส์จะจบแล้วเนี่ย แล้วก็เรายังจะมี documentary
ครับ
อี พี ด้วยครับ ที่อยากให้ทุกคนรอติดตาม แล้วก็ถึงแม้ว่าซีรีส์จบก็ยังสามารถติดตามรับชมได้ครับทาง WeTV ต่อ
อืม จริงๆโฟครับผม
พี่มั่ม
จริงๆโฟก็พูดไปหมดแล้วนะครับก็นั่นแหละครับก็รู้สึกว่าการเดินทางมันมันงานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลานะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ว่าคือ
อืม
อี พี เนี้ยเป็น อี พี ที่เรามาดูรวมกับแฟนๆเป็นวันที่แบบว่าเราได้มาเจอกันแล้วก็มีการพบปะกันนิดหน่อยแล้วก็ทำให้นะมันเหมือนเป็นการส่งตัวละครทุกตัวกลับไปสู่โลกของนิยายแล้วแล้วก็ให้เขาได้ไปใช้ชีวิตแล้วก็มันก็ดีครับดีก็เป็นอะไรที่วันนี้ก็ใจหายเหมือนกัน
ครับ อืม อืมครับ
ก็หวังว่าทุกคนเก็บความทรงจำนี้ไว้แล้วก็ใครที่อยากดูย้อนหลังก็ไปดูได้ทาง WeTV นะครับผม
ครับ
แล้วแล้วมาม่าอร่อยไหมคะ
มาม่าอร่อยไหมครับผม
<laughs> อร่อยฮะ
อร่อยครับ
เออ
เออ
รสรสอะไรคะมาม่ารสอะไร
หมูอะไรนะหมูสับเนาะ
ตอนนั้นหมูสับรู้สึกว่าใส่ยำไปด้วย
อุ้ยแต่ว่ามันอี พีตั้งแต่อี พี ตั้งแต่อะไรนะกลางๆแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
หลังๆเรามีกินอะไรกันไหม
มันกินอะไรอีก
กินแชมแชมเปญใช่กิน
อ๋อเป็นกินเป็นแบบในผับออดิสเป็นแบบ
ใช่กิน
เอ่อเมนูเป็นลิลลี่ดอกลิลลี่ไง
เมาะใช่ค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ย
ม็อกเทลม็อกเทลม็อกเทลครับ
อ่า
ใช่ลิลินพาราไดซ์ครับผม
อ่าแล้ว
เรื่องนี้รู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนเราแบบได้ทำสิ่งแปลกๆใหม่ๆกันเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
กับ
เออเป็นยังไงบ้างกับการรับบทเป็นมั่มดิว
เอ่อถ้าส่วนตัวโอมเนี่ยโอมก็เรียกได้ว่าเป็นการฉีกแนวออกมาเลยเพราะว่าเราไม่เคยเล่นเป็นแนวแบบ alert ขนาดนี้เราเหมือนแบบก็ได้แบบเป็นขอบคุณมากเหมือนกันที่ทำให้เราได้เปิดโลกของอีกแบบหนึ่งของเราเปิดมุมมองอีกมุมมองนึงที่แบบทำให้รู้ว่าเออไอคนแบบนี้มันก็จริงๆมีมีอยู่ทั่วไปแหละครับแต่ว่าเขาก็คือคนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เหมือนอาจจะไม่ใช่แบบตัวเราไปซะทีเดียวใช่ไหมคะ
ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะดึงมาเป็นตัวเราแล้ว <laughs> อาจจะไม่ใช่ตัวเราขนาดนั้นแต่ว่าก็ดีครับมันเขาก็ทำให้เราเราสนุกไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือแล้วอย่างฟลุกล่ะ
อย่างฟุกเขารู้สึกว่ามัน character ดิวมันมีความท้าทายตัวเรามากๆเพราะว่าเอ่อด้วยความที่บทมันมันค่อนข้างที่จะแบบเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อมันเป็นแนวแฟนตาซีด้วยเรื่องแรกๆเลยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะยากแล้วมันท้าทายตอนถ่ายทำมากๆแต่เราก็พยายามทำเต็มที่แล้วพอเราได้มาดูผลงานเราแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็เต็มที่แล้วอะอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติชมมาตลอด
เรา เราได้โดนแบบเอาไปทำมีมด้วยเนาะ
อ่าได้หรอกใช่ไหมครับอันนี้ต้องยกให้กับเอ่อทางอาจารย์โยคนเขียนบทครับที่เขียนเราไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นมีมได้ด้วยนะอะไรเงี้ยแต่ก็เออโอเค
เออ เออจำจำได้ไหมคะว่าว่ามันพูดว่าอะไรบ้างในตัวนั้น
ที่คุยกับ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 อั๋นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อะไรนะที่พูดว่า
ขอแรงๆแบบนั้น
วิเคราะห์แรกๆจำได้เขาต้องบอกว่า
ขอแรงๆแบบนั้น
มึงเคยไหมที่ต้องตื่นมาแล้วทำกะว่าจะทำอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วผ่านไปทั้งวันมึงยังทำไม่ได้สักอย่างอะไรสักอย่างอะ
เออแล้วพอเห็นว่าแฟนๆตัดไปเป็นมีมอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างคือเอามาใช้ได้แบบหลายคนเอามาใช้มาก
เรารู้สึกว่ามันดีนะเราชอบนะอะไรที่มันแบบสามารถตัดแล้วมันไปเป็นมีมแล้วแล้วคนทั่วไปเขาเขาชอบอ่ะเออเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ตรงกับชีวิตของใครหลายๆคนอาจจะตรงกับชีวิตของเราด้วยที่แบบบางครั้งเราตื่นมาแล้วเราตั้งใจว่าเราอยากจะทำอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วผ่านไปหมดวันแล้วมันก็ยังแบบ ไม่ไม่ไปถึงไหนเลยอะไรเงี้ยเออซึ่งซึ่งมันก็แบบ ทำให้คน รู้จักตัวละครดิวมากขึ้นแล้วคนอยากรู้ว่าเฮ้ยนี่มันคือเรื่องอะไรอะไรเงี้ยครับเออซึ่งเราว่ามันดี
อืม
เรากระแสเราที่ญี่ปุ่นแบบโหแบบดีมากเลยอะไรเงี้ยเออเราคาดหวังอะไรกับเรื่องนี้ที่ญี่ปุ่นบ้างไหมคะ
โอ้โฮจริงๆขอบคุณสำหรับการ support ที่ดีเลยนะครับแฟนๆชาวญี่ปุ่นแล้วก็ทุกๆประเทศเลยคือก็ทาง Rakuten ที วี เขาก็ให้การตอบรับมาที่อย่างดีอะนะครับแล้วก็
ครับ
เราก็เหมือนมีแบบเราได้ไปญี่ปุ่นแล้วก็แอบมี plan เล็กๆด้วยว่าเฮ้ยเราอาจจะได้เจอกันอีกก็ได้เพราะว่าด้วยความที่นะเขา
อืม เออ
support เราดีเสมอมาอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ใช่
ใช่ๆ
อย่างอย่างล่าสุดที่ไปก็คือมีโปรเจกต์เป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงที่ที่ผมที่ว่า
เอ่อโปรเจกต์ใช่ไหมครับ
มีหลุดออกมานิดนึงอ่า
เป็นโปรเจกต์การถ่ายนิตยสารต่างๆสัมภาษณ์ต่างๆก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบเป็นการแบบนะครับปฏิสัมพันธ์ร่วมกันกับแฟนๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ปฏิสัมพันธ์
ปฏิสัมพันธ์
ใช่ก็อย่างที่เราบอกเป็นแบบถ่ายทั้งสัมภาษณ์สื่อของญี่ปุ่นครับแล้วก็โปรเจกต์ที่เราไปถ่ายก็จะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเกม
ใช่ครับ ครับ
เกมเกมของทางแพลตฟอร์มญี่ปุ่นนะนะครับซึ่งน่าจะปล่อยมาประมาณแบบเดือนมีนาเมษานี่แหละทุกคนน่าจะได้เห็นเร็วๆนี้ครับ
อืม
แล้วมีเห็นแบบไปถ่ายลงถ่ายรูปกัน
ครับ
มันจะมี plan อะไรไหมเพราะว่านี่ก็คือแบบใกล้วาเลนไทน์แล้วเนาะ
ครับ
อืม ก็จริงๆก็น่าจะมีปล่อยมาบ้างนะช่วงวาเลนไทน์เราคิดว่านะ
อิม export ออกรูปออกมา
เออ
เออ
แต่ว่ารูปที่เราถ่ายกันเองส่วนตัวเราเราฟุกเอาลงเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างงี้แต่ว่า
ครับ
อ่ะหมดแล้วเหรอ
ยังไม่ได้มา หมดแล้วแต่แค่ยังไม่ได้ลงเฉยๆไม่หายอยู่ในโทรศัพท์เออ
เอาการ์ดหายครับอ๋อ
เซฟไปแล้ว
ครับ
อืม
อ่ะงั้นอ่ะ
และ อ่าแสดงว่างานคู่ของโอมฟลุกก็ยังแบบมี กันอย่างต่อเนื่องเนาะ
ก็ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนที่ประกาศไปแล้วเนาะก็จะมี
ครับ
fan meeting ที่ญี่ปุ่นครับที่เราจะได้ไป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 ทำร่วมกันครับในประมาณเดือน
ครับผม ครับผมเป็น
มีเมษาต้นเดือนเมษากันครับ
เอ่อเมเมษาครับผม ก็เป็น First Fan Meeting นะ
แล้วที่ ไทยล่ะคะ
ที่ไทยอ่ะมีจะมี
ครับ
ที่ไทยก็ ต้องรอติดตาม
เราผู้ใหญ่ใจดี
ใช่เพราะว่าคือตอนเนี้ยเราพยายามแบบไปของทางญี่ปุ่นเพราะว่าเขาเขาเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพราะว่า มันมีหลายประเทศอะครับที่เราตั้งใจจะไปตั้งนานแล้วแล้วมันก็ถูก cancel มาอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเริ่มกลับมาจัดได้แล้วอะไรเงี้ยญี่ปุ่นก็เหมือนจะเป็นที่แรกที่เราได้ไปแบบจัดที่ต่างประเทศนะครับ
อ่าใช่ครับ ต่างประเทศครับ
จริงๆเราต้องเราจะมีการเตรียมตัวอะไรสำหรับแบบแฟนมีตต่างประเทศนี้ไหมคะ
ตรงนี้ต่างประเทศ
จริงๆเราก็ไม่ได้มีการซ้อมอะไรมามา มานานมากแล้วไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการโชว์ต่างๆแต่ว่าเราก็เหมือนเป็นการแบบ
อืม ครับ
เป็นการปลุกชีวิต
โอ้ชื่อ
เหมือนปลุกขึ้นมาใหม่แบบว่าเฮ้ย
ครับ
ลองไปแบบให้ความสุขลองไปมีความสุขร่วมกันกับแฟนๆอะไรเงี้ยผมผมว่าสนุกผมว่าจะสนุกครับผม
อืม ครับ
พี่ฟุกละ
ก็จริงๆเรายังไม่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าแบบทาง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 ของงานเขาเนี่ยจะให้เราแบบเอ๊ะมีโชว์แบบพิเศษพิเศษ exclusive ให้แฟนๆด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คิดว่าน่าจะมีอยู่แล้วก็อยากให้รอติดตามนะครับก็ไว้เจอกันที่ญี่ปุ่นครับผม
ครับ ครับผม
อย่างนี้ช่วงนี้เราต้องมีการเตรียมพูดภาษาญี่ปุ่นอะไรไว้ไหมเอ่ย
คือจริงๆมันเราก็มีโอกาสเนาะ <laughs> ซ้อม
พื้น
เล็กๆน้อยๆเวลาพูดทักทายกับแฟนคลับอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเรียนก็จะเรียนแบบเป็นคำที่แบบเขาเรียกว่าเป็นคำที่แบบ
พื้นฐาน พื้นฐานสำคัญสำคัญนะครับ
สำเร็จรูปแล้วว่าเออคือเรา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 แบบจำเอาอะไรเงี้ยก็อยากจะเรียนเพิ่มเติมเหมือนกันนะเคยไปเปิด YouTube เรียนเองแล้วก็แบบโอ้ยากจังเลย <laughs> อะไรเงี้ยแต่ก็แบบจะพยายามฝึกฝนครับเพราะว่าคิดว่าอยากจะสื่อสารกับแฟนๆที่นู่นได้ด้วยอะไรเงี้ยถึงแม้อาจจะได้นิดหน่อยก็ถือว่าน่าจะดีครับ
มีวันนี้จะมีโชว์สักคำสองคำอะไรไหมคะคนละคำสองคำคนละประโยค
ฉันรักเธออะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เออ
ยากนะฮะว่า
เอ้า
เขาพูดว่าอะไรแต่ละเธอ
ยังไงต้องพูดว่าอะไร
เอ่อ I I still I still I still ครับผมจำจำได้ครับ
อ่าเนี่ยเขาจำได้
นี่ครับอ่าแล้วก็แล้วก็อะไรนะอาริอะไรฮะ
น่าจะได้แค่นี้แหละ
อันนี้อ่ะ
อาริกาโตอ่าจริงๆก็ได้แบบพวกคำง่ายๆอะไรเงี้ยอืมเพราะว่าไม่ค่อยคุ้นเคยกัน
อาริกาโตโกไซมัสอาริกาโตโกไซมัส ใช่ครับเป็นคำที่
อืม
เมื่อกี้พี่โอมขออีกขออีกสักรอบได้ไหมคะขอขอมองกล้องอีกสักรอบ
อ่า I still ครับผม
ไอสติล
I still ครับผมผมไม่รู้ว่าสำเนียงได้หรือเปล่าแต่ว่าก็
ถูกหรือเปล่า ถูกแหละเคยได้ยินอยู่
ประมาณนั้นใช่ไหมครับอ่า
ครับ
แล้วอย่างนี้คือแบบว่าใกล้วาเลนไทน์แล้วเนอะเรามีแผนที่จะแบบ เออมีงานในช่วงวาเลนไทน์ไหมหรือว่าเราสองคนมีทำอะไรให้แฟนๆหรือเปล่า
อืม
ตอนนี้ ยังอยากรอรอรอดู plan กันครับว่าว่ามีอะไรนะครับผม
ใช่เพราะเรายังไม่แน่ใจตารางของเราเหมือนกันของฟุกก็ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบ
ใช่ครับ
เอส สิบสี่วาเลนไทน์เราจะมีแบบอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มีถ่ายมีอะไรไหมอะไรครับผม
ใช่ครับ
ก็ก็รอลุ้นว่าจะมี moment แบบคู่ๆเหมือนแบบอาจจะเป็นคู่วายคู่อื่นมาเสิร์ฟให้แฟนๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็ต้องรอติดตาม
ครับผมเสิร์ฟเสิร์ฟโอห์ม-ฟลุ้คไปเลยนะครับเสิร์ฟใส่จานเลย
ครับ อืม
อ่ะไม่เป็นไร
อ่ะ
ครับ
มีอะไรไหม
โอเคอ่ะฝากเลยค่ะฝากฝากทั้ง
ฝาก
ครับผม
ซีรีส์เนาะเรื่องนี้แล้วก็ฝากคู่ของเราเราต่อไป
ครับ
ครับก็ฝาก หกศูนย์เก้า Bedtime Story นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็น อี พี Final อี พี ที่เราจะดูตอนจบพร้อมกันทั้งสองต่อสอง สองแบบเลยนะครับผม
สองอีพีอืมครับผม
เรียกได้ว่าแบบก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วของ หกศูนย์เก้า นี้ก็
ครับ
ฝากด้วยครับทุกคน
ครับผมก็ฝากติดตาม หกศูนย์เก้า ด้วยนะครับ สามารถรับชมได้ทาง
ครับ
WeTV นะครับผม แล้วก็ส่วนงานอื่นๆของพวกเราทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนมีตหรือว่าผลงานอะไรก็ฝากติดตามทางโซเชียลมีเดียของพวกเรานะครับ
ครับ ครับ
แล้วเกิดว่ามีอะไรเราก็จะมาอัปเดตกันเพิ่มเติมครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับผม
ครับขอบคุณโอมฟลุ๊คคร
ฟุกโอมครับ
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณครับ
ฟุกโอม
ครับอ่ะ